ทำนายดวงชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎ ประจำเดือนมกราคมสองห้าหกเก้าจนถึงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าคลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหก สิบหกกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบหกกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สิบห้าสิงหาคม ของทุกปีคลิปนี้ ใช้ดูได้ ทั้งชาวราศีกรกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎค่ะ ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็นครั้งแรก ขอความกรุณาช่วยกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ไทยค่าครูด้วยค่ะ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อืม ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย มีปัญหากับทหารตำรวจทนายความ เกี่ยวกับปืนอะไรพวกนี้ด้วยนะ ปืน คดีความ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ในเดือนมกราคมเนี่ยท่านจะได้ นัดเจอ เพื่อนเก่า ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เพื่อนสมัยเรียนมัธยมเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย ชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หนีไม่พ้น คดีความ ชาวราศีกรกฎที่เป็นพวกหัวคว่ำ พวกที่มีพลังงานลบๆในตัว พวกรีเวิร์สเนี่ย หนีไม่พ้นคุก ท่าน โดนตำรวจจับถึงบ้าน บางคนหนีคดีมาสิบปีอ่ะคิดว่าจะพ้น พอถึงคราวดวงตกก็โดนตำรวจจับไปเมื่อปีที่แล้ว ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเมื่อปลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่สิงหา กันยา ชีวิตเนี่ย มีแต่เรื่องคดีความ เรื่องกับมีเรื่องกับตำรวจมีเรื่องกับทหารมีเรื่องเข้ามา ทำให้ชีวิตมันว้าวุ่น ส่วนชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎที่เป็นพวกหัวตั้ง พวกที่มีพลังงานบวก พลังงานดี ในร่างกายในจิตใจ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ ที่เป็นคนดี มีศีลธรรม เมื่อปีที่แล้วก็หนีไม่พ้นเรื่องคดีความเหมือนกัน บางครั้งอ่ะท่านไม่ได้ทำผิดนะ แต่ตกเป็นแพ้รับบาปให้กับคนอื่น ท่านไม่ได้ทำความผิดแต่ท่านต้องตกเป็นแพ้รับบาป ด้วยอิทธิพลของดาวราหู ดาวเสาร์ ปัญหามันเข้ามาแบบที่ตัวเองไม่คาดคิด โดยเฉพาะปัญหาทางด้านสุขภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นผ่านมาแล้วยังคง ไม่จบ มันยังเป็นปัญหาสานต่อ คนที่มีคดีความอ่ะ มันก็เป็นพันธะ พันธะผูกพันทางสัญญาเรื้อรัง อาจจะเป็นพันธะสัญญาการใช้หนี้สิบปี พันธะการสัญญาเกี่ยวกับคดีความ หลังจากคดีจบก็ติดคุก อาจจะติดคุกหนึ่งปีสองปี แล้วแต่ศาลจะเมตตา ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎ กับชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็หนีไม่พ้นเนี่ยทหารตำรวจต้องใช้กรรม อาจจะ โชคดีหน่อยอ่ะแบบจริงๆคุณเป็นคนที่มีบุญบารมีเหมือนกันนะ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนชอบทำบุญ คุณเป็นคนรักเด็ก คุณเป็นคนรักสัตว์ คุณทำบุญกับหมา ทำบุญกับแมว ทำบุญกับเด็ก ให้ทุนการศึกษาเด็ก ชาวราศีกรกฎบางท่านก็แฟนเก่ากลับมาง้อขอคืนดีด้วย สำหรับท่านที่รวยอ่ะ ชาว ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎอ่ะ ที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ย ท่านเตรียมปืนไว้ข้างตัว อาม่ารวยมากเลย เตรียมปืนไว้ข้างเตียง ถ้ามีโจรบุกเข้ามาก็ยิงแสกหน้า เนี่ย เตรียมปืนพร้อม ถ้าโจรเข้ามาก็ยิงแม่งเลย ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎบางท่านน่ะ จะมีเกณฑ์การเดิน การเดินทางนะ ในเดือนมกราเนี่ยจะมีการเดินทางเกิดขึ้น ให้ระวังมีปัญหากับทหารตำรวจ บางท่านน่ะจะสวยขึ้น ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ มีเพื่อนเก่า เพื่อนเก่ามาหาที่บ้าน ทนายความ ทหาร ตำรวจ ทำให้เครียด เพื่อนสมัยเรียน เนี่ย เพื่อนสมัยเรียนมัธยม เพื่อนเนี่ย friend friend ช่วงเดือนมกราเนี่ย เพื่อนเก่าจะติดต่อมาหาท่าน ทั้งเพื่อนผู้หญิง ทั้งเพื่อนผู้หญิงแล้วก็เพื่อนผู้ชายจะติดต่อมาหา ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ท่านจะได้ปลดล็อกปัญหา ปัญหาในเรื่องคดีความเนี่ย ปัญหากับตำรวจ ปัญหากับทหาร ทนายความ ทหารตำรวจเนี่ย ปัญหาต่างๆเนี่ย มันจะทุเลาเบาบางลง แต่ไม่ใช่ในเดือนมกรานะ ในเดือนมกราเนี่ย ในเดือนมกราชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎที่เป็นพวกหัวคว่ำ พวกที่มีพลังงานลบๆในตัวเนี่ย จะเป็นช่วงที่ต้องชดใช้กรรม บางท่านก็โดนดำเนินคดี บางคนก็ติดคุก บางคนเนี่ยไม่สามารถปิดบังความลับได้ ความลับที่ท่านเคยทำเลว ทำชั่วในอดีต มันจะมีคนเอามาแฉ จะมีคนรู้ความลับของคุณ ไม่มีความลับบนโลก ไม่มีใครปิดแผ่นฟ้าด้วยฝ่ามือมิด ความลับของความลับ มันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะว่ามันจะมีคนรู้ รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณอะ โบบางท่านนี่แบบได้เงินเยอะแยะเลยเนี่ย ได้ไปงานแต่งได้แต่งงานด้วย จะได้เงินก้อนโตด้วยนะเนี่ย มีแต่เงินเข้ามาเนี่ย ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎ บางคนที่เป็นพวก อัพไลท์เนี่ย พวกหัวตั้งเนี่ย อาจจะถูกหวย มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีคนมาสารภาพรัก บางคนก็มีการเจรจาเรื่องการแต่งงาน การมั่นหมาย มีคนสาปแช่งคุณนะ มีดวงจะได้เงินก้อนโตค่ะ อาจจะถูกหวย ได้เงินก้อนโตจากขายคอนโด ขายคอนโดได้เงิน ขายบ้าน ขายคอนโด ขายบ้านได้เงินก้อนโตเนี่ย อาจจะสามล้านสี่ล้านเนี่ย ขายคอนโดได้เงินสิบล้าน ขายคอนโดได้เงินห้าล้าน ขายบ้านได้เงินเจ็ดล้าน เงิน จะไหลมาเทมา ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะมาเยือน ด้วยอิทธิพลของดาวอาทิตย์ เล็งดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ เล็งดาวอาทิตย์ในเรือนราศีกรกฎ ดาวอาทิตย์โคจรอะมาเล็ง จะมีการเดินทางไกล ท่านจะมีการเดินทางไกล บางท่านเนี่ยจะใช้เงินหมดเยอะไปกับการซื้อ เครื่องสำอาง เสื้อผ้า เสียเงินเยอะไปกับการ ซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอาง มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุน ในบางท่านเนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ อ่า มีเกณฑ์อะเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเข้ามา มีดวงไม่สบายเข้ามา คุณค่อนข้างจะคิดมากนะ บางคนคิดมากอะจนเกินไป บางคนอะคิดมากแล้วก็จะเกี่ยวกับปืน คิดมากแล้วก็เอาปืน เอาปืนไปยิงผู้หญิง เอาปืนยิงตัวเอง แสดงว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีปัญหาบางอย่างที่ คิดไม่ตก มีเกณฑ์จะได้เงินจากคนต่างชาติ มีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วย ความตายเข้ามา แสดงว่าอาจจะได้ไปงานศพคนรู้จัก มีแมว อาจจะไปเก็บแมวน่ารัก แมวมาเลี้ยง สิ่งที่รอคอยจะสมหวัง ในบางท่านน่ะจะมีเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย บางคนก็ไปเก็บแมวมาเลี้ยงเฉยเลย บางคนได้เงินจากคนต่างชาติ มีเรื่องเครียด มีเรื่องร้องไห้ ร้องไห้ อยากทำร้ายตัวเอง เครียด ท่านที่เป็นพวกพลังงานบวก positive ก็จะมีมีได้เงิน พวกที่เป็นพลังงานบวกเนี่ยจะได้เงินเลย เยอะด้วย อาจจะถูกหวย แต่พวกที่เป็นพลังงานลบเนี่ยมีเรื่องเครียด เครียดเรื่องหนี้สิน พวกพลังงานบวกได้เงินได้ลูก พวกพลังงานลบเนี่ยเครียดเรื่องหนี้สิน อยากทำร้ายร่างกายตัวเอง แล้วก็ตุยไปเลย แล้วก็ไปเอาแมวที่ไหนไม่รู้มาเลี้ยง มีคนอิจฉาริษยาคุณเลยสาปแช่งคุณ มีคนอิจฉาริษยาในความมั่งคั่งร่ำรวย ชาวราศีกรกฎ upright เนี่ยจะเป็นพวกที่รวยมาก แต่ชาวราศีกรกฎอะ reverse เนี่ยจะเป็นพวกที่ขี้ฉา เพราะว่าจน คนรวยก็อยู่ส่วนคนรวย คนจนก็อยู่ส่วนคนจน ชาวราศีกรกฎน่ะที่รวยเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องคดีความเข้ามานะ แต่ด้วยบุญของคุณน่ะ คุณไปได้ทนายเก่งนะ เหมือนชาวราศีกรกฎที่ฐานะมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ คุณจะโชคดีมากเลยนะ คุณจะไปได้ทนายเก่ง อัยการเก่ง มันจะมีตำรวจทหารน่ะ เข้ามาวุ่นวายกับปัญหาที่คุณเผชิญ แต่คุณจะไปได้ทนายเก่งอ่ะ คุณก็เลยรอดมาได้ ส่วนคนที่ไม่มีเงินเนี่ย ก็มีความคิดเรื่อง การทำร้ายคนอื่น การทำร้ายตัวเอง บางคนก็ไปปล้น บางคนก็ไปเป็นมิจฉาชีพ บางคนก็ไปปล้นเงินคนอื่นมา และด้วยกรรมที่คุณทำเนี่ย มันจะทำให้คุณอะทำมาหากินไม่ค่อยเจริญ เจ็บไข้ได้ป่วย มีเกณฑ์ได้เงินจากต่างประเทศก็จริงนะ แต่มีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา คนที่รวยอ่ะก็จะรวยมากขึ้น คนที่จนเนี่ยก็จะเครียดมากขึ้น มีปัญหาเรื่องหนี้สินเข้ามาแล้วก็เครียดหนักขึ้น คนที่รวยเนี่ยมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ได้ลูกและถูกหวยอ่ะ พอตั้งท้องก็ถูกหวย และได้เงินทีเป็นล้านเป็นแสน กรกฎเนี่ยนะ มันจะทำตำแหน่งอาทิตย์เป็นมหาจักร ถ้าขยันน่ะ ไม่มีคำว่าจน เป็นนักสู้ในชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนฝันร้าย ปีที่แล้วเนี่ยมีแต่เรื่องเข้ามา มีเรื่องวุ่นวายเข้ามา มีปัญหาเข้ามา ปีที่แล้วมีแต่เรื่องวุ่นวายเข้ามา มีปัญหาเข้ามา บางท่านก็มีคดีความ บางท่านก็โดนตำรวจจับ บางคนก็ได้ไปงานศพญาติพี่น้อง ชาวราศีกรกฎได้ไปงานศพญาติค่ะ ช่วงเนี้ยช่วงเดือนมกราเนี่ยคุณจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินมาก ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีเกณฑ์จะได้เงินจากทางต่างประเทศค่ะ ชาวราศีกรกฎน่ะช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีดวงจะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา สำหรับท่านที่มีคดีความอยู่เนี่ยด้วยอิทธิพลของดาวราหูเนี่ยท่านจะพ่ายแพ้ในคดีความนะคะ ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ผลการเรียนออกมาดีค่ะ ท่านจะเรียนจบมหาลัยสอบผ่านแน่นอน ท่านที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ยจะได้รับใบปริญญาเรียนจบสอบผ่านแน่นอนค่ะ ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎเนี่ย เหมือนกับ จะได้คู่โดยความบังเอิญนะ หรือได้คู่ตอนตอนที่ตัวเองกำลังเดือดร้อนอะ คือได้คู่ตอนตัวเองกำลังเดือดร้อนนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ย มีปัญหาเรื่องคดีความ แล้วตำรวจเนี่ยเข้ามาช่วย ไปไปมามาก็ได้แฟนเป็นตำรวจ เหมือนคุณน่ะกำลังมีปัญหาเรื่องคดีความแล้วมีตำรวจยื่นมือมาช่วยเรื่องคดีเนี้ยแล้วไปไปมามาตำรวจคนนี้ก็มาตามจีบคุณ คล้ายๆกับว่า สาวโสดสาวโสดหนุ่มโสด คนที่มีผัวแล้วเนี่ย อาจจะมีทหารตำรวจมาตามจีบ ท่านที่ มีผัวแล้วก็อาจจะมีทหารมาตามจีบ ท่านที่มีเมียแล้วก็อาจจะมีตำรวจหญิงมาชอบ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยจะได้พบรักกับคนในเครื่องแบบ ทหารตำรวจนักบิน หมอฟันทันตแพทย์ เทศกิจ เทศกิจคือตำรวจไล่จับแม่ค้าแผงลอย สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้คนเครื่องแบบไปเป็นแฟนไปเป็นคนรักค่ะ อาจจะได้แฟนเป็นตำรวจได้แฟนเป็นทหาร ได้แฟนเป็นเทศกิจ ได้แฟนเป็นหมอผ่าตัดได้แฟนเป็นหมอฟัน ได้เหมือนกัน ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านจะต้องเสียเงิน ค่าซ่อมบ้าน ในตำแหน่งของดาวเกตเนี่ยจะทำให้ท่านได้เงินจากคนต่างชาตินะ แล้วก็มีเกณฑ์จะเสียเงินค่าซ่อมแซมบ้าน สุขภาพ ตอนนี้ไม่จัดว่าดีค่ะ ไม่จัดว่าดี ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับขายเครื่องรางของขลัง โดยเฉพาะของแวววาว ขายของแวววาวจะขายดี เช่น ขายเพชร ขายทอง ขายพลอยรัสเซีย ขายเพชรปลอม ขายเครื่องเงิน ขายทองเค ขายจิวเวลรี่ ขายเครื่องประดับ ขายเกี่ยวกับพวก เอ่อ เครื่องประดับ ลูกแก้ว ของแวววาว เครื่องเงิน เครื่องทอง ลูกแก้ว เครื่องประดับ หินคริสตัล แร่หิน ได้เงินเยอะนะ คือ คือเอ๋ยังมองอยู่อะว่า เนี่ย มกรากุมภาเนี่ย เงินมันน่าจะได้อะ เนี่ย เงินอะมันต้องได้ ท่านที่สะสมบุญบารมีมามากเนี่ย จะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ และช่วงที่ท่านตั้งท้องอะ ท่านอาจจะถูกหวย อาจจะถูกหวยเนี่ย สี่พัน บาท ถูกหวย สี่แสน บาท ถูกหวย สี่หมื่น บาท อะไรอย่างเงี้ยได้ บางท่านเนี่ยตั้งครรภ์ท้องอ่ะ แล้วก็ต้องแต่ง แล้วก็ถูกหวย มีคนมาสารภาพรักค่ะ บางท่านเนี่ยดวงดีค่ะ เด็กที่มาเกิดเนี่ยจะทำให้คุณนะรวย แต่บางท่านเนี่ยจะไปจะไปมีปัญหาคดีความอยากตาย ชาวราศีกรกฎบางท่านน่ะจะได้ลูกจะได้แต่งงานจะได้เงิน แต่บางท่านน่ะมีคดีความกำลังจะแพ้คดี มีคดีความแล้วก็กำลังจะแพ้คดีแล้วก็คิดสั้นด้วย วิธีแก้เคล็ดนะคะ ก็ควรจะทำบุญให้กับเนี่ยศาลเจ้าศาลเจ้าทำบุญให้กับสัตว์เนี่ยทำบุญให้กับคนพิการทำบุญให้กับคนพิการทำบุญให้กับสัตว์ทำบุญกับศาลเจ้าเฮงเจียศาลเจ้ากวนอูศาลเจ้าจีนศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมวัดหัวลำโพงมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธิร่วมกตัญญูมีเกณฑ์จะได้ไปงานแต่ง อาจจะได้ไปงานแต่งของญาติมีดวงจะได้ไปงานแต่งงานของญาติ มีอันตรายค่ะ มีคนจ้องเล่นงานอ่ะ โอ้โห แบบเครียดมากนะ เนี่ย เครียด กินยาพิษ เครียด เนี่ย เครียด กินยาพิษ ยิงตัวตาย คุณมีปู่ฤาษีคอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ชีวิต เนี่ยมอมีมีมีปัญหาเรื่องคดีความ มีพายุเข้าในชีวิต แต่บางท่านก็ เนี่ยบอส บางท่านเนี่ย เป็นเจ้าของบริษัท เป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัท เหมือนคุณอะอยากจะไปทำบุญเนี่ยเห็นไหม ไปไหว้ศาลเจ้าแล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซี แล้วก็ไปขอหวย บางท่านเนี่ย ไม่มีเงินละ ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่สามสิบบาท แต่มันจะมีคนน่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วยคุณอยู่นะ แต่เหมือนคุณน่ะ อยากจะจมน้ำ อยากจะทำร้ายร่างกาย อยากจะแบบกระโดดน้ำตายอะไรสักอย่างแบบว่า ชาวกรกรกฎบางท่านเนี่ย เหมือนกรรมเก่าตามสนองอ่ะ บางท่านก็อยากจะทำร้ายตัวเอง อยากจะทำร้ายตัวเอง เนี่ย อันนี้คือยาพิษ อันนี้คือจมน้ำ ต้นเหตุมาจากไม่มีเงิน เครียด เนี่ย เครียด สมองเนี่ย โห แบบเครียด เครียด ยาพิษ ไม่มีตังค์ ชีวิตเหมือนโดนพายุทำลายล้าง ปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางอ่ะ ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้ คุณจะเป็นบ้าค่ะ ถ้าคุณปล่อยวางไม่ได้นะ บอกได้เลยว่าคุณอ่ะ แบบเป็นบ้าแน่ เนี่ยขึ้นมาแล้ว ไปไหว้พระ ตอนเนี้ยชีวิตของคุณอ่ะ เหมือนคนอ่ะ ตกบันไดอ่ะ ตอนนี้ชีวิตของคุณอ่ะ มันอยู่ขาลง ตกมา คนแก่เห็นค่ะ ให้รู้จักปล่อยวางค่ะ ไปวัดนะเนี่ย ให้ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรไปวัดแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นเยอะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎกับชาวลัคนากรกฎโชคดี สิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เป็นไปด้วยผลกรรมอ่ะ ไม่ใช่ว่าชาวราศีกรกฎทุกคนน่ะ จะจะอยากทำร้ายตัวเองอ่ะ บางคนก็เนี่ยมีมงกุฎแล้วก็มีเงิน แต่บางคนเนี่ยก็ เนี่ยเห็นไหม อัตคัดเนี่ยพัวยากจน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ